เฮ้สวัสดีครับ ผมชลิตผู้สิทธิกุล bi Consultant and Specialist ที่ ASC วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ใครอยากจะ Copy Visualize แล้ว Attach ส่งเมลหรือนำไปใช้บน PowerPoint คลิปนี้มีคำตอบ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง Report ที่อยู่บน PowerBI Service นะครับ จะเห็นว่าเรามี Visual อยู่เยอะแยะไปหมดเลย ถูกไหมครับ ทีนี้เราต้องการนำ Visualize แต่ละตัวที่อยู่บนเนี้ยนะครับ Capture แล้วส่งไปให้กับ User ท่านอื่น หรือหัวหน้างานหรือเจ้านายอะไรก็แล้วแต่ ในเวอร์ชั่นก่อนของ PowerBI Service เนี่ย เราต้องทำยังไงครับ เราต้องใช้วิธี Capture หน้าจอ แล้วก็ลาก Copy Copy Visualize ที่เราต้องการ แล้วก็ไปแปะลงใน PowerPoint หรือส่งไปในเมลถูกไหมฮะ แล้วเป็นรูปแห้งๆไป ในเวอร์ชัน PowerBI Service ในเวอร์ชันของเดือนเมษาเนี่ยนะครับ เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วัน User สามารถที่จะ Capture พูดง่ายๆคือ Copy Visualize ให้เป็นเหมือน Image แล้วก็เราสามารถที่จะเอาไป Ctrl V วางไว้ใน PowerPoint หรือใน Excel หรือในเมลและส่งเมลไปให้กับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานเราได้ทันที แล้วที่พิเศษกว่านั้นคืออะไรครับ PowerBI จะมีแนบลิงก์ไปให้สำหรับคลิกแล้วกลับมาที่ PowerBI Report ตัวนั้นนะครับ นั้นแสดงว่า User ที่จะกลับเข้ามาลิงก์ที่ Report นั้นได้ จะต้องมีอะไรครับ สิทธิ์ในการเข้าถึง Report นั้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้แชร์ Report ให้เพื่อนร่วมงานคุณคนนั้น คุณส่งรูปไปให้เขาเขาเห็นแต่รูปนะครับ แต่ถ้าเกิดเขากดลิงก์กลับมาเข้ามาที่ Report ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ไม่มีสิทธิ์นะครับอ่ะเดี๋ยวลองลองมามาลองดูกันนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างอันเนี้ยนะครับ ถ้าคุณคลิกไปที่ลิงก์ของอ่า PowerBI Service นะครับ คลิกไปที่ Visual ของแต่ละตัวคุณสังเกตไหมครับ ณ เวอร์ชันตอนนี้มันจะมีอันนี้ออกมาให้เราละ เป็น Copy Visual as Image เห็นไหมฮะลองดูตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็มีเห็นไหมครับ แต่ Visualize บางตัวไม่ support ฟังก์ชันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมมาที่ Sales Dashboard อ่าอย่างอันนี้เห็นไหมครับ แผนที่มี Copy แต่คุณไม่สามารถ support จะบอกเลย this visual can be copy นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลอง visualize ตัวไหนดีล่ะ ผมเอาตัวนี้ละกันใน Page Overview หน้านี้หน้ากันสวยๆ ผมก็คลิก Copy นะครับ PowerBI ก็จะอ่า prepare ตัว Copy ให้เรา Copy ไปที่ clipboard นะครับ หลังจากนั้นผมไปที่อีเมลนะฮะ ผมบอกว่าผม new message ผม Control V เลย เห็นไหมครับ เราจะได้ visualize ตามที่คุณสร้างไว้ใน Power บี ไอ Service นะนะครับ ทีนี้ตรงนี้ไงครับ อย่างที่ผมบอก มันจะมีลิงก์แนบออกไปให้คุณด้วยนะครับ ผมยกอย่างเช่นผมส่งไปให้คุณสวภานะครับ ผมบอกว่าเอ่ออันนี้เป็น sales report สมมตินะครับ สองศูนย์สองศูนย์ นะฮะ ผมก็ send นะครับ อ่ะ ผมกลับมาลองดูที่ send item sent box ของผมนะครับ สังเกตไหมฮะว่า ตรงนี้ ผมมีลิงก์ตัวนี้อยู่ เห็นไหมครับ ผมสามารถคลิกเข้าไป แล้วกลับไปที่ report ตัวนั้นได้ เพราะฉะนั้น User ที่คุณ Copy ไฟล์ไปให้อ่ะ Copy Report ไปให้ เขาก็จะมีสิทธิ์เห็น Visualize ตัวนั้นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถามว่าแล้วใน Dashboard ทำได้ไหม ใน Dashboard ก็ทำได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองกลับมาดูที่ Dashboard กันดูนะครับ อ่ะ ใน Dashboard ของ Workspace อันนี้ อันนี้เป็น เป็น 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 Dashboard ถูกไหมฮะ ผมบอกว่า โอเค ผมเอา Visual ตัวนี้นะครับ ที่ pin ตัวนี้ แล้วเราจะ Copy จากตรงไหน ถ้าเราคลิกเข้าไป มันก็อะไรครับ ลิงก์กลับไปที่ Report ถูกไหมฮะ ผมบอกโอเค งั้นผมกลับมา ให้เราไปที่ไหนครับ More Option ที่เป็น สามปุ่มอภินิหารนะครับ เราคลิกที่ More Option นะฮะ เห็นไหมครับ มี Copy Visual as Image เช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถ Copy อ่า Copy Visual ที่อยู่บน Report หรืออยู่บน Dashboard แล้วก็เอาไปใช้งานได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอะไรครับ ใช้ อ่า ซอฟต์แวร์ Third Party ตัวอื่นมา Capture หน้าจอนะครับ แต่เราสามารถที่จะอะไรครับ Attach ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปอันนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ลองนำอันนี้ไปใช้งานดูได้ แต่อย่าลืมนะครับว่า User หรือเพื่อนที่คุณส่ง report อ่ะ Image ตัวนั้นไปให้ ถ้าเขาคลิกลิงก์กลับมา แสดงว่าเขาจะต้องมีสิทธิ์ในการเข้าถึง report นั้นด้วย อย่าลืมตรงนี้นะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเราเจอกันในคลิปข้างหน้านะครับผม สวัสดีครับ